สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วเนาะ วันนี้แม่คนมือบอนมีบอนสีสวยๆ ทั้งมีชื่อแล้วก็ไม่มีชื่อเนาะ คลิปนี้ถ้าใครพลาดนี่เสียดายมากเลย มีแตะบอนสวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ อยู่ในราคาเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ สามต้นสองร้อยเนาะ ค่าจัดส่งก็ยังอยู่ในราคาเดิมเนาะ ถ้าแบบโอนก็หกสิบบาทนะจ๊ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็แปดสิบบาทจ้า ทั้งส่วนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะ ยังมีจำหน่ายอยู่เหมือนเดิมเนาะ บอกทุกคลิปเลย กลัวลูกค้าลืม ใครเข้ามาดูก็ฝากช่วยอุดหนุนกันด้วยเนาะ ถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอนะจ๊ะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้า นะจ๊ะ บ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องบ้านคนมือบอนของเราด้วยนะจ๊ะ เรามาเจอกับบอนสีต้นที่หนึ่งกันเลยจ้านะต้นที่หนึ่งจ้า ลายสีสวยกัดสีทั้งใบเลยเนาะเขามีชื่อว่าสองฝั่งโขงเนาะ อี พี นี้จะมีสองต้นนะจ๊ะ สองฝั่งโขงจ้า ต้นที่หนึ่งนะจ๊ะต้นที่สองจ้า ต้นนี้ใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าต้นเมื่อกี้สองฝั่งโขงนะจ๊ะ ในราคาเจ็ดสิบบาทจ้า สวยๆเลย เป็นไม้ทรงพุ่มเนาะ เขาเรียกไม้ไม้ประกวด ไม้ไม้ฟอร์มประกวดเนาะ ไม้ห่วงใบ ทรงพุ่มสวยมากเลยจ้า สองฝั่งโขงนะจ๊ะต้นที่สามจ้า พรสลิตาเนาะ สวยๆเลย ฟอร์มกอเลยเนาะ อี พี นี้จะมีหลายต้นหน่อยเนาะ ใครไวก็จะได้ทรงพุ่มทรงกอไปเนาะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้า สามต้นสองร้อยนะจ้าต้นที่สี่จ้า นี่กัดสีแล้ว กัดสีสวยๆเลย กัดสีเริ่ม เริ่มกัดเต็มเลยเนาะ พรสลิตานะจ๊ะ เป็นไม้โชว์กระดูกเนาะ โชว์กระดูก โชว์เม็ด โชว์สีทุกอย่างเลย สีเขาจะเข้มมากเลย เลี้ยงฟอร์มกอจะสวยเนาะ ต้นที่สี่จ้า ต้นที่ห้าจ้า ยังอยู่กับพรสลิตาอยู่เนาะ อันนี้มีลูกแล้วจ้า ขนาดกัดสียังไม่ไม่เต็มที่เลยให้ลูกแล้ว มีลูกอยู่ข้างๆแล้วหนึ่งต้นเนาะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้า ต้นที่ห้านะจ้า ต้นที่หกจ้า ยังอยู่กับพรสลิตาอยู่นะจ๊ะ สวยๆเลย นี่ดูกัดเขากัดสีเนาะนี่ดูใบล่าสุดของเขา สีเขาจะเข้มมากเลย ต้นที่หกนะจ๊ะ ต้นที่เจ็ดจ้า สวยๆเลย สียังเข้มเนาะ สวยมาก เป็นไม้ทรงพุ่มเนาะ ไม้ห่วงใบจ้า สวยๆเลย ต้นที่แปดจ้า อันนี้มีลูกแล้วสองต้นเนาะ อยู่ข้างๆเลยจ้า ทรงพุ่มฟอร์มกอเลยจ้า ซื้อไปเปลี่ยนกระถางได้เลยเนาะ ตั้งฟอร์มกอได้เลย พรสลิตาเนาะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะ สามต้นสองร้อยเลยจ้า สวยมากเลย ต้นที่เก้าจ้า โอ้โห ดูสีเนาะ เป็นไง แป๊ดเลย สวยจริงๆ ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยยิ่งกัดสี สวยมากเลย อี พี อี พี นี้จะมีหลายต้นหน่อยเนาะ เพราะว่าเขา ให้ฟอร์มสวยแล้วก็เลยเอาออกมา พรสลิตานะจ๊ะ ต้นที่สิบจ้า โอ้โห ดูดูดูใบต้นนี้เนาะ เพชรแสงระวีเนาะ ต้นนี้ สวยๆเลย ดูกระดูกของเขาเนาะ ดูสีแดงเข้มสวยมากเลย แล้วใบเขาจะใหญ่มากเลยเนาะ ใบโอ้โห ใหญ่จริงๆ ต้นที่สิบนะจ๊ะ ต้นที่สิบเอ็ดจ้าอันนี้จะเป็นลูกไม้นะจ๊ะแต่ดูความสวยของเขาเนาะ ดูความด่างความเข้มของเขา สวยมากเลยดูนี่ดูโหเปิดด่างออกมาแล้วจ้าต้นที่สิบเอ็ดนะจ๊ะ เป็นลูกไม้เนาะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้า ต้นที่สิบสองนะจ๊ะเขามีชื่อว่าพรหมพิมานเนาะ ดูดู เปิดด่างแล้วเนาะนี่ดูใบล่าสุดของเขานะจ๊ะ ด่างมาหลายใบแล้วเนาะนี่ใบนี้ใบนี้ก็ด่างเนาะ พรหมพิมานจ้าสวยๆเลยไม้แรปีหกสามเนาะ ต้นที่สิบสองจ้าเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะจ้าสามต้นสองร้อยจ้า ต้นที่สิบสามจ้า นี่ดูด่างเนาะด่างไม่เกรงใจใครจ้า สวยๆเลยพรหมพิมานจ้าต้นที่สิบสามนะจ้า สวยจริงๆ ต้นที่สิบสี่จ้านี่ดู ความด่างความปลายของเขาเนาะ พรหมพิมานจ้าสวยๆเลยต้นที่สิบสี่นะจ้า ดูดูเขาด่างเลยด่างสวยจริงๆเนาะ ต้นที่สิบห้าจ้านี่โอ้โห ถึงจะจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วเนาะดูด่างของเขาโอ้โหสวยมากเลยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ ราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วจ้า สามต้นสองร้อยเลยนะจ้า ต้นที่สิบหกจ้า เศรษฐีสุพรรณนะจ๊ะเศรษฐีสุพรรณเริ่มกัดสีแล้วจ้าเป็นฟอร์มกอเลยเนาะ สวยๆเลย ทรงพุ่มฟอร์มกอสวยมากเลยจ้า ต้นที่สิบหกเนาะ ผมพี่มานหลงอยู่นี่อีกต้นหนึ่งจ้าต้นที่สิบเจ็ดเนาะ สวยเลยดูด่างเนาะ กัดสีสวยมากเลยต้นที่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ดูเม็ดแดงเขาเนาะด่างไม่หลุดเนาะ ถ้าใบแรกเขาด่างแล้วรับรองเดี๋ยวใบต่อไปเขาก็ด่างจ้าต้นที่สิบเจ็ดนะจ้า ต้นที่สิบแปดจ้าปลาคาร์ฟมาแล้วนะจ้าต้นที่สิบแปดจ้า เจ็ดสิบบาทเนาะ สวยๆเลยโอ้โหสวยจริงต้นนี้ ปลาคาร์ฟทุกใบเลยต้นที่สิบแปดจ้า ต้นที่สิบเก้านี่ต้นนี้ก็ปลาคาร์ฟเนาะสวยจริงๆต้นนี้ใหญ่แล้วเนาะ ต้นที่สิบเก้าจ้าใบกลม สวยจริงๆโอ้ยตากล้องเน้นปลาคาร์ฟให้นิดนึงเน้นปลาคาร์ฟหน่อยสวยๆเลย ต้นที่ยี่สิบจ้า เป็นลูกไม้นะจ๊ะต้นนี้เนาะ ลูกไม้ สาย dark เนาะเข้มมากเลย ดูแล้วจะไม่ใช่ลูกไม้เนาะเหมือนจะเป็นเหมือนนางรากสดอะแต่ก็ไม่ใช่หรอกองค์หญิงทอฝันใช่ใช่ใช่องค์หญิงทอฝัน แต่เขายังลุ้นป้ายเนาะยังเป็นสายลุ้นอยู่แต่ใบนี้เขาป้ายมาแล้วเนาะใบล่าสุดเขาป้ายแล้วจ้าต้นที่ยี่สิบนะจ้า ต้นที่ยี่สิบเอ็ดปลาคาร์ฟมาอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นจ้าโอ้โหดู สวยจริงๆชุดนี้ เปิดตู้ออกมานี่ว้าวเลย ต้นที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ สวยมากเลยเนาะ ต้นที่ยี่สิบสองจ้า เจ้าพญาน้ำหมื่นนะจ๊ะ ต้นที่ยี่สิบสองจ้าดูสีเขาสวยมากเลยเนาะนี่ดูสี สวยๆเลย ต้นที่ยี่สิบสามจ้าพรสลิตาหลงอยู่นี่อีกต้นหนึ่งเนาะต้นยังใหญ่ ต้นนี้ใหญ่จริง ต้นที่ยี่สิบสามนะจ๊ะ สวยเลย ต้นที่ยี่สิบสี่โอ้โหเปิดไปไหนนี่เปิดได้ใจเลยต้นนี้เนาะ ดูดูความเปิดดูใบล่าสุดหนุนใบล่าสุดเนาะความเปิดของเขา สวยมากเลยแต่ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยแล้วใบนี้ไม่ทิ้งแล้วใบเบี้ยยังอยู่เลยเนาะ โอ้เปิดด่างสวยมากเลยต้นที่ยี่สิบสี่เนาะ สวยๆเลยจ้า ดูเขาด่างเนาะเปิดป้ายด่างมาครบ ต้นที่ยี่สิบห้าจ้า โอ้โหอันนี้เป็นลูกไม้นะจ้าแต่ดูของเขาเนาะดูสีเนาะ ว่าสวยขนาดไหนมีสองต้นนะจ้าในหนึ่งกระถางจ้าเราจะดูใบนี้เนาะนี่ ฮาร์ปมาเลย สวยมากเลยจ้า ต้นที่ยี่สิบห้านะจ้ามีสองต้นในหนึ่งกระถางจ้า ต้นที่ยี่สิบหกจ้าโอ้ไม่ยอมแพ้ต้นนี้ไม่ยอมแพ้ใครเลยต้นที่ยี่สิบหกเนาะ ดูความเปิดความป้ายความด่างของเขาเนาะ มีสองต้นเนาะมีลูกแล้วจ้าลูกก็ด่างลูกก็เปิดเนาะ โอ้โห ตายแล้วมีลูกสองต้นสามต้นนุ่นลูกอ่ะ ตายแล้วเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ เกินคุ้มจ้า ต้นที่ยี่สิบเจ็ดจ้าบอนกาบบอนแข้งเนาะ บอนกาบบอนแข้งยังเปิดยังป้ายเนาะดูใบสวยมากเลย แข้งไม่มีหลุดเลยเนาะแม้แต่แข้งยังป้ายเนาะ สวยๆเลยนี่ดูดูความสวยของเขาเนาะดูเขาด่างเนาะ สวยจริงๆบอนบอน อี พี นี้สวยมาก ต้นที่ยี่สิบเจ็ดนะจ๊ะ ต้นที่ยี่สิบแปดจ้า โอ้นี้สาย dark เนาะ ดูใบเขาจะดำนะเดี๋ยวเขาจะออกดำยิ่งใหญ่เขาจะยิ่งดำเขาออกมาใหม่ๆจะเป็นสีชมพูเนาะนี่ก็จะเป็นชมพูแล้วก็ยิ่งนานเขาก็จะดำจะเข้มไปเรื่อยเลย ต้นที่ยี่สิบแปดจ้า นี่ดูดูใบนี้เขาน้อยใบใบนั่นดำ ดำเลยเนาะ สวยมากเลย ต้นที่ยี่สิบเก้าจ้าโอ้ดู ดูความป้ายความด่างของเขาเนาะนี่ดู สวยมากเลย หลอดใหม่มาแล้วเนาะหลอดยังใหญ่เลยดูใบนี้เนาะสวยๆเลย สวยมากเลย ต้นที่ยี่สิบเก้านะจ๊ะ ต้นที่สามสิบจ้าโอ้โห สวยจริงโอ้โหแล้วใบของเขาที่ ตั้งแต่ใบเบี้ยมาเลยเนาะไม่มีทิ้งเลยสักใบเดียว แล้วเป็นไม้โชว์กระดูกเนาะแล้วสีเขาโอ้โหสวยจริง ให้ภาพมันฟ้องเนาะถึงความสวยของเขา แม่คนมือบอนก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยถึงความสวยของเขาต้นนี้เนาะ ต้นที่สามสิบสามสิบเอ็ดนะจ๊ะ สวยๆเลยเนาะความสวยของเขา ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยเนาะ สวยมากเลยต้นที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ ต้นที่สามสิบสองจ้า วันนี้แดดดีเนาะ ต้นที่สามสิบสองนะจ๊ะ บอนกาบบอนแข้งเนาะ พื้นแดงเม็ดกระแดงเนาะเม็ดแดงเข้มเลยสวยๆเลยจ้าต้นที่สามสิบสองนะจ๊ะ ต้นที่สามสิบสามจ้าโอ้โหสาย dark เนาะอย่าพลาดต้นนี้เนาะ เข้มจริงๆดุจริงๆ เข้มทุกใบดุทุกใบเลยจ้าต้นที่สามสิบสามเนาะ โอ้สวยจริงต้นนี้ ดูใบนี่ ยังดก สวยๆเลยจ้าต้นที่สามสิบสามนะจ้า ต้นที่สามสิบสี่จ้าโอ้โห สวยมากเลยต้นที่สามสิบสี่นะจ๊ะธิดาแม่กรองเนาะต้นนี้ เขามีชื่อว่าธิดาแม่กรองแต่เขาป้ายเนาะเขาป้ายเขาเปิดเนาะ ถ้าจริงๆแล้วเขาจะไม่มีป้ายเนาะไม่ป้ายไม่เปิดอย่างนี้เนาะ ต้นที่สามสิบสี่นะจ๊ะ สวยๆเลย ต้นที่สามสิบห้าจ้าโอ้โห สวยไปไหนเนาะต้นนี้ต้นที่สามสิบห้านะจ๊ะ สวยเลยโอ้เข้มจริงๆสวยจริงๆแปลกบอนต้นนี้สีแปลก โอ้ดูใบเขาเนาะ ต้นที่สามสิบห้านะจ๊ะเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ ต้นที่สามสิบหกจ้าโอ้โหสวย สวยในต้นนี้สวยจริงๆแล้วสวยแล้วใหญ่ด้วยเนาะ ต้นที่สามสิบหกนะจ๊ะ โหลดกลางแล้วเนาะอยู่ยังเข้มเลยใบของเขานี่ดูดูใบนี้เนาะสวยจริงๆสวยมากสวยมาก ต้นที่สามสิบหกนะจ๊ะ ต้นที่สามสิบเจ็ดจ้ามีสองต้นในหนึ่งกระถางเนาะ ยังใหญ่เลยใบโอ้โหใบเท่าฝ่ามือเลยเนาะ ขนาดนี้ยังยังไม่ใหญ่เต็มที่เนาะถ้าใหญ่เต็มที่จะใหญ่ขนาดไหนเนี่ย ต้นที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะมีสองต้นในหนึ่งกระถางจ้า ต้นที่สามสิบแปดจ้า ขุมทองนะจ๊ะต้นนี้ขุมทองจ้ายังใหญ่โอ้โหก้านเท่านิ้วก้อยเลย ใหญ่จริงๆแล้วเข้มโชว์กระดูกเลยเนาะกระดูกเขียวเม็ดแดงเลย ก้านยังใหญ่ ต้นที่สามสิบแปดนะจ๊ะ สวยจริงขุมทองต้นนี้ ต้นที่สามสิบเก้าจ้าโอ้โหต้นนี้ใหญ่ ดูนี่ดูนี่สูสีเขา สวยจริงๆ ต้นที่สามสิบเก้านะจ๊ะ มีลูกก็สองต้นอยู่ข้างๆเนาะ เจ็ดสิบบาทนะจ๊ะ สามต้นสองร้อยจ้า ต้นที่สี่สิบนะจ๊ะ ฟอร์มกอฟอร์มพุ่มเนาะทรงพุ่มจ้าสายหวานเนาะ อี พี นี้เอาสายหวานเอาใจสายหวานต้นหนึ่งเนาะ ต้นที่สี่สิบนะจ๊ะ สีชมพูเนาะกระดูกเขียว สวยๆเลย ทรงพุ่มเนาะ ต้นที่สี่สิบจ้า ต้นที่สี่สิบเอ็ด ตายแล้วอีต้นนี้ จะบอกยังไงดีเนี่ยบรรยายยังไงดีถึงความสวยของเขาเนาะ นี่ดูเลยเนาะ ไม่ต้องบรรยายเลยบรรยายไม่ถูก ตากล้อง ให้ภาพมันฟ้องไปเลยความสวยของเขา ใบเขาเป็นเหมือนใบพายเนาะเหมือนพาย สวยจริงๆต้นนี้โหต้นที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ต้นที่สี่สิบสองจ้าเศรษฐีเมืองเนอร์มาอีกแล้วนะจ๊ะนี่ดูเขากัดสีเต็มที่แล้วเนาะยังไม่เต็มที่เนาะเขียวยังไม่หมดถ้าเขียวหมดนี่ถ้าเขากัดเต็มที่นี่จะจะชมพูทั้งใบเลย มีสามต้นในหนึ่งกระถางเนาะเศรษฐีสุพรรณจ้า สวยเลยต้นที่สี่สิบสองนะจ๊ะ เนี่ยเขาดูเขากัดเนาะกัดสีสีเขาสวยมากเลยถ้าเขากัดสีเต็มที่นี่เขาจะชมพูแป๊ดเลยแหละ ต้นที่สี่สิบสองนะจ๊ะ ต้นที่สี่สิบสามนะจ๊ะ ใบใหญ่มากเลยดูใหญ่ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยเนาะ มีสองต้นเนาะในหนึ่งกระถางจ้าต้นที่สี่สิบสามนะจ๊ะ เจ็ดสิบบาทเท่านั้นเนาะ อี พี นี้อย่าพลาดกันเลยเนาะสวยๆเลยสามต้นสองร้อยนะจ๊ะ ต้นที่สี่สิบสามจ้า ต้นที่สี่สิบสี่ต้นสุดท้ายของ อี พี นี้เนาะตบท้ายด้วยมนต์สวรรค์นะจ๊ะ ต้นที่สี่สิบสี่จ้า โอ้ยใหญ่โต ดูใบเขาเนาะการแข็งแรงมากเลย ต้นที่สี่สิบสี่นะจ๊ะ โอ้สวยจริงใหญ่จริงเนาะ จ้านี่ก็เป็นทั้งหมดเนาะสี่สิบสี่ต้นเนาะของ อี พี นี้นะจ๊ะ ไม้สวยๆไม้ป้ายไม้เปิดทั้งนั้นเลยเนาะไม้มีชื่อแล้วก็มีลูกไม้แค่ไม่กี่ต้นเนาะอย่าพลาดกันเลยนะจ๊ะในราคาเจ็ดสิบบาทเนาะสามต้นสองร้อยจ้าถ้าใครสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม เก้า เก้านะจ๊ะบ้านคนมือบอนรอรับสายนะจ๊ะ คลิปของเราจะโพสต์ตอนเย็นเนาะถ้าเป็นวันธรรมดาเนาะ ประมาณสามโมงเย็นสี่โมงเย็นเนาะเราจะโพสต์ในช่วงเวลานี้เพราะว่าถ้าเกิดเราโพสต์ในตอนเช้า คือลูกค้าสั่งเข้ามาปุ๊บนี่มัน บาสเขาทำงานอยู่เนาะมันจะมีผลกระทบต่อการทำงานของเขา ก็เลยเลือกมาโพสต์ตอนเย็นนะจ๊ะขอให้ลูกค้า ตามอุดหนุนกันด้วยเนาะทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดเนาะ ใครสนใจก็โทรสั่งได้เลยจ้า ฝากก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า